บางทีเราก็แค่อยากวิ่งไม่ทันโลก แต่ทุกครั้งที่เราวิ่ง แรงต้าน แรงเสียดทานต่อโลกก็ยิ่งแรงขึ้น ยิ่งถ้าเราล้ม ความเจ็บปวดก็เพิ่มขึ้นตามกำลังแรงวิ่งเช่นกัน ชีวิตไม่ได้ออกแบบมาให้สมบูรณ์แบบ ความโลภ ความโกรธ ความหลง ความอิจฉา มีอยู่ในตัวมนุษย์ทุกคน
ผมก็เช่นกัน ทำมาตั้งนาน ไม่ดังกับเขาสักที ดูอย่างคนนี้ดิ ทำได้แค่เดือนเดียว เพิ่มมาหกพันละ ป่วนหน่อยดีกว่า
แค่นี้ยังไม่สะใจ ไลฟ์แฉมันดีกว่า
สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาแฉสตรีมเมอร์แล้วก็ยูทูบเบอร์ชื่อดังคนหนึ่งนะครับ แล้วก็ เพราะว่าเขาเพิ่งทำมาได้ไม่นานแต่ว่าคนติดตามแล้วก็ยอดวิวของเขาเนี่ยเยอะค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับ ดูครับ ช่องนี้ครับ คุณรู้จักกันไหมช่อง นิรันดร์ ซี เอช นะครับ เพิ่งเริ่มทำได้ประมาณหนึ่งเดือนเศษนะครับ แล้วก็ คนดูเนี่ยทะลุหลักหมื่นแล้วนะครับ คลิปล่าสุดที่ก็ หมื่น คลิปล่าสุดนี่ก็สามหมื่นคนแล้วนะครับ เฮ้ยผมพูดจริงๆ ครับ ผมพูดจริงๆครับเขาแบบผมคิดว่าเขาโกง ไม่มีใครเชื่อผมเลยเหรอ มีคนเชื่อเลยเหรอ
มึง มึงว่าคนเนี้ยใช่คนที่กำลังเป็นข่าวอยู่ปะ
ผมจะมาแฉสตรีมเมอร์แล้วก็
กูว่าใช่นะมึง
ยังมีอารมณ์มานั่งชิลอีก เป็นกู กูวิ่งหนีเข้าป่าไปนานละ
แหมมึงก็ว่าไป
กูว่าน่าจะโดนทั้งแพ่งทั้งอาญาเลยแหละ ไปว่าเขาซะขนาดนั้นน่ะ
<laughs> เรากลับกันดีกว่า
เออเออ กินนมก็ไม่ทำให้ตัวเองดูดีขึ้นหรอก กินนมก็ไม่ทำให้ตัวเองดูดีขึ้นหรอก
ฟุก
ครับ
ไหวไหม
ไม่ครับ
แม่เห็นข่าวแล้ว
แม่ไม่ว่าผมเหรอ
ไม่ว่าหรอกแม่ว่าฟุกอะโดนมาเยอะแล้วแต่ว่าต่อไปเนี่ยฟุกต้องคิดให้ดีมีสติก่อนที่จะโพสต์จะแชร์อะไรนะลูกแม่ต้องเป็นเยาวชนยุคใหม่รู้ทันโลกโซเชียล Let's use media wisely
Let's use media wisely.
โอเคเดี๋ยวแม่จะไปแชร์ข่าวสตรีมเมอร์ต่อนะ
แม่ ไม่ แม่ แม่ ไม่
เดี๋ยวแม่จะไปแชร์ข่าวสตรีมเมอร์ต่อนะ
แม่ ไม่ แม่ ช่วงนี้นะนี่แค่ฝันไป ต่อไปนี้ทุกคนต้องตั้งสติให้มากขึ้น คิดก่อนทำ ต้องเป็นเยาวชนยุคใหม่รู้ทันโลกโซเชียล Let's use media wisely.
เดินผ่านกล้องมาแล้วแล้วก็มาตัดมาอีกมุมหนึ่งก็แบบ
สวัสดีครับเมื่อกี้คุณน้องอะไรของคุณครับผม
เตรียมนะเตรียมเตรียมเตรียม